โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้อยู่กับบักดำนะ กับบักขาวนมจืดนะครับผมนะ โอเค
แน่นอน
วันนี้นะครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกแล้วใน Master Pirate หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราก็ลงไปแล้ว Devil Sword แล้วก็ Pumpkin อะไรนะ ไม่รู้สักอย่างที่เป็นเคียวอะนะคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็คือเราจะมาดูเคียวสวรรค์นั่นเองนะครับผมหรือว่าชื่อเคียวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวดาบชื่ออะไรนะพี่
ดาบสวรรค์ HEIIAVEN
อ่าใช่แล้วอันนี้นะครับผมนะก็มันคือของซอนจินอูนั่นเองนะถูกไหมถ้าความเป็นจริงแล้วนะผมโอเค
ใช่แล้ว
ก็ skill อาจจะไม่เหมือนไงก็นั่นแหละครับผมว่าผมก็สร้างขึ้นมาเองเนาะ skill ใช่ป่ะพี่ก็ประมาณนั้นนะผมคนดูบางอย่างนะโอเค
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราทำการมาสอนนะครับวิธีการเอาดาบชิ้นนี้ทำยังไงนะครับผมเอาล่ะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย ซึ่งในตัวผมเองเนี่ยยังไม่มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้นมจืดทำการ trade ให้ผมก่อนโอเคฮะบังคับ trade เลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละอืมขอยืมหน่อยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราทำการมา trade กันแล้วเดี๋ยวเราทำการสอนเนาะเดี๋ยวผมรีวิวก่อนโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า let's go เลยครับคุณผู้ชมมาคุณดูครับได้มาแล้วอยู่ระดับโหดเลยนะครับผมอยู่ระดับอะไรวะพี่นมโอ้ย
แน่นอนมัน godly เลยแหละ
godly โหดโหดเลยนะผมนี่นะครับระดับโหดก็คือแบบ oh my god อ่ะคือ godly นี่อยู่ระดับใกล้ๆกับอันนี้เลยนะครับผมนะของรอนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอู้โคตรเท่นะผมดูดิครับการจับดาบของเขาโอ้โหไอเดียลอย่างเท่นี่นะเดี๋ยวนะเพิ่งเทให้ผมเองเอามาแล้วเออ oh my god โอเคมาเรามาดูเอ็มอุ้ยโอ้
อ้าว
fuck เฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้พี่
แน่นอนดาบเล็กมันต้องตีไวอยู่แล้ว
โอ้โหเมื่อกี้กูพูดซะเหมือนเกย์โดนเย็ดตูดเฮ้ยไม่ใช่ดิ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยังโหดเลยพี่โหดจัดเลยเฮ้ยเท่ว่ะ Holy shit ขอดูกับ เอ็น พี ซี ดิ บอท test damage โอ้โคตรเท่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันดีกว่านะผมแบบกดรวดเร็วปุ่มเฮ้ยอย่าบอกนะมันกดค้างแล้วมันบังคับลูกแก้วได้อะ
ได้บังคับได้
มาเดี๋ยวลองดูนะครับ Z ค้างนะโอ้แล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยโอ้โหดาบเทพเจ้าจริงๆแต่ผมชอบ เอ็ม วัน แบบโคตรเร็วอ่ะนี่นะครับคนดูครับอุ้ยเดี๋ยวนะมันดูดพี่นมไปด้วยเหรอเฮ้ยฮะ
เฮ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูก็เดินเฉย
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าดูดโอเคนะผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill X กันดีกว่า โอ้ โอ้ my god คือเอาง่ายแตกอะเอาง่ายแตกหมดอะคนดู คือสามารถเจาะเกาะสำหรับใครที่ใช้ฮาคิการสังเกตแต่ผมว่าเจาะได้ง่ายเลย เพราะว่ากด skill Z นี่แม่งค้างไป แล้วแม่งทำ damage รัวๆนะครับคนดูโอเคมาเดี๋ยวเราทำการมาสอนวิธีการเอาดาบนี่เลยดีกว่าพี่นอมทำยังไงครับพี่
อ่าเราต้องไปเกาะมารินฟอร์ดใหญ่
โอเคป่ะ let's go เลยครับคุณดู มา ขั้นตอนที่หนึ่งมาเกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะครับคุณผู้ชม มา จะบอกนะตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นความลับในตอนนั้น อืม
แน่นอนไอ้บนเนี่ยแหละ
โอเคแล้วไงต่อ
อ่าแล้วก็ต้องสามารถเสกซึ่งใช้หนึ่งล้านเบลีในการเสก
หนึ่งล้านเบลลี่ อืมผมขอเสกได้คืออันนี้คือเลเวลต้องเท่าไหร่ครับผมแนะนำให้ตันดีกว่าเนาะพี่ ไม่สู้เลยเออ
แนะนำว่าให้ตันแล้วของต้องพร้อมจริงๆเพราะว่าอันนี้ ต้องใช้ระดับการเอ่อความอดทนนิดนึงจริง
อืม ใช่เพราะมันอาจจะโหดเหี้ยมมโหฬารนะคุณดู Let's go ครับผมผมเสียเงินหนึ่งล้านไปแล้วนะ
ๆอ่ามานี่นี่เปิดแล้วนี่
โอเค โอเคมันก็กลายเป็นเหมือนระบบดันเลยครับอันนี้ถูกไหมพี่ คือเราลงดันไปแล้วก็เราง่ายง่ายมากนะผมการทำอันนี้
แน่นอน
easy มาก โอเค ไป let's go นะครับผม มาแล้ว โอ้ my god Master Pirate ในนอกโลก โอเค มาแล้ว let's go มาโอ้ชิ ปะ ไหนจ๊ะ ไอ้บอสตัวโหดสุดโหดโดนของแอดมินตบหน่อยแล้วกันนะ ไหนวะพี่ ไอ้บอสตัวนั้นอยู่ไหน ออกมาซิ
อ่า
อู้นี่มาแล้วเฮ้ยไม่อาตูดพี่แล้วพี่
นี่
ซวยแล้วไงพี่นม แล้วแล้ว
วิธีการเล่นมันจริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ใช้พวกเอ่อฮาโลวีนมาตี
อืม
มันจะได้ damage ประมาณ
เฮ้ยขอขอดูหน้าบอสหน่อยดิโอ้โหหน้าบอสอย่างโหดนะคนดู
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะบอส
โคตรเท่เลยนะผมเห็นไหมบอสตัวนี้ก็ตั้งใจทำมากนะจากน้องเต้นะครับผมน้องเต้เป็นคนทำให้ผมนะน้องเต้นะครับ โอ้โคตรสวยเลยนะครับผมบอสตัวนี้พี่ว่าสวยไหม คอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเค
สวยมากตัวนี้ เพราะเป็นผู้หญิงไงล่ะ
นี่ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวแล้วกลายเป็นไอเวียนะครับผมอันนี้คือร่างสองของมันนะคือบอสตัวนี้เหมือนจะมีสอง
มี
phase นะครับผมเนี่ยคนดูแล้วก็เราจะได้ดาบนะผ้าคลุมด้วยใช่ไหมพี่นมผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมนี้ก็เป็นด้านของ
ใช่
accessory เหมือนกันใช่ป่ะพี่
ใช่เป็นตรงส่วนอ่าตรงหัว
อืม แล้วอันข้างล่างสุดล่ะลูกตานี่ล่ะ
อ่า ต้องบอกได้ว่าเป็นของลับที่ต้องเอาไว้ในอัปเดตหน้าๆนู่น
อืมโอเค นี่ก็ spoil ทิ้งไว้นะฟาร์มมาได้มานั่งฟาร์มกันได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะรัวๆยาวๆนะผมดาบนี้สามารถหาได้ตลอดเวลาถูกปะตลอดกาลนะผม น่าจะนะไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอดูนะ
ตัวนี้แนะนำว่าถ้าเกิดใครมี Starlight ให้เอามาใช้กับตัวนี้ได้เพราะว่ามันจะ อ่าโจมตีเข้าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเราจะใช้ของฮาโลวีนตีได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราตายขึ้นมาล่ะพี่นม
มันเป็นของแนะนำถ้าเราตายก็สามารถจะเอ่อเราตายได้ประมาณสองสองถึงสามครั้ง
อืมแต่เรามากันเยอะๆก็ลุมลุมมันเลย โอเคเหมือนตอนนี้พี่ช่วยเพื่อนผมผมข้ามหน่อย
ใช่
ผมเอาคนเดียวไม่อยู่
<coughs> อ้าวมีวิธีอยู่นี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 ่ นี่นี่เราต้องมาตรงนี้
ไหน
นี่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 
อ่า
นี่นี่คือลูกแก้วแห่งเอ่อ พระไม่ใช่พระจันทร์ <chuckles> พระอาทิตย์พระอาทิตย์
มันทำอะไรได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเก็บเราก็จะได้ damage มาเพิ่ม
อ๋อโอเค
ไม่ใช่การบัฟหรืออะไรอย่างงี้มันจะเป็นตัวช่วย
ก็ต้อง
ถ้าเราแบบว่าตีไม่เข้าจริง
อ่ะกดแล้ว
ๆอ่าเราจะต้องเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าแสงพระอาทิตย์จะระเบิดทีหนึ่ง อาจจะเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ล่อให้เดี๋ยวพี่ล่อให้
อืม โอเค มาเก็บเลย มันมันมันคือมันจะทำอะไรอ่ะพี่
อ่าแน่นอนรอดูได้เลย
โอเคได้เลย
เก็บไปเรื่อยๆ
เก็บแล้ว
อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ damage มันจะคุ้มกว่า
อ่าคือแรงเลยว่างั้นอ่ะพี่
ใช่แรงมาก
จะลองดูเนาะ โอเค เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ มา พี่ก็ล่อมันไปข้างบนนู่นเลยเหรอ
<chuckles> มันมัน spam skill นะ
สุดโหดเกิน อืม นี่ ไป
พอเราเก็บครบเรื่อยๆมันจะมีพวกเสียงเอฟเฟกต์มาขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวอ้นรอดูตรงพระอาทิตย์ได้เลย
ได้ผมดูอยู่ โอเค โอ้แล้วเพื่อนเราก็โอ้โหพี่นมจืดโดนยำดิ นี่
แน่นอน
เก็บยาว
เราสามารถล่อไปไกลๆได้ไม่ต้องห่วง
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่นม
นี่
โอ
ดี
้
เห็นไหม
โห
ก็จะทำเป็น damage อย่างนี้เลย
เออว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
แล้วก็จะ stun แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างบนก็ซวยนิดนึงอาจจะเอ็มมันไม่โดน
อ๋อ โอเค อ๋อเราก็ stun บอสแล้วเราก็ยำมันดิพี่ก็ช่วยผมดิพี่ก็ช่วยยำมันดิ
ใช่อ่านี่เดี๋ยวอ่ะช่วยให้อันนี้ครบแล้ว
เออเรียบร้อยดอกเดียวตายเลย
<chuckles>
เวยเลยหายเลยอุ้ยได้ห้าร้อย ruby เลยเหรอโอ้ my god
ใช่นั่นแหละ
โคตรเยอะเลยโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับดาบ Heaven นะพี่
เฮเลเว่น
HEIIAVEN นะครับผมก็ เป็นดาบที่ดีมากนะครับแล้วก็บอสก็เนี่ยใช้สูตรได้นะคนดูก็ไปเก็บลูกแก้วนี้ชิวๆนะครับผมกับเพื่อนเนาะเออยังไงก็ผมไม่อยากพูดว่ามันยากหรืออะไรนะเอาตรงเพราะว่าผมมามีพวก tester อยู่แล้วแล้วก็มีพวกรุ่นพี่นะพี่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเกมนี้แต่เขาก็มาเล่นจริงจังแล้วเขาก็ได้ของไปแล้วแล้วเขา ก็กลายเอาง่ายคือเป็นคนตัดต่อผมแล้วกันจริงๆอ่ะเป็นคนตัดต่อผมมาถามพี่นมก็ได้เขาก็ได้ของเกือบหมดแล้วนะเออเขาก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะผมแป๊บเดียวนะครับมันไม่ยากนะคอนโดโอเคก็ลองเล่นกันได้นะครับผมดาบนี้ก็สวยงามนะครับนี่ โคตรเท่เลยนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะพี่นมประมาณนี้ในการสำหรับคลิปเนี้ย ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายแค่มาตีบอสเฉยๆนะครับผมวิธีการทำก็ง่ายๆแค่คุณมีเงิน
แน่นอนครับผม
หนึ่ง เอ็ม ก็สามารถมาตีได้เลยสำหรับบอสตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ see you again bye bye ครับคุณผู้ชมจุ๊บๆ